ท่านคะ เมื่อสักครู่ดิฉันเพิ่งได้รับข้อความติดต่อมาจากพยานสำคัญยืนยันว่าจะมาเบิกความให้ค่ะดิฉันขอยื่นคำร้องและขออนุญาตศาลระบุพยานเพิ่มเติมจำนวนสองปากเพื่อนำพยานปากสำคัญนี้เบิกความต่อศาล ขอให้ท่านผู้พิพากษาที่เคารพ ได้กรุณาอนุญาตให้พยานปากสำคัญนี้ขึ้นเบิกความด้วยค่ะ เนื่องจากเป็นประเด็นสำคัญของคดีนี้ค่ะ
อะไรของมันวะ
พยานสำคัญ ที่มีข้อมูลเกี่ยวกับคดีใช่ไหม
ค่ะ เป็นบุคคลที่มีข้อมูลชัดเจน ทั้งสองคนค่ะ
สองคนเลยเหรอ งั้นเชิญพยานเข้ามาในห้องพิจารณาเพื่อให้ศาลสอบถามด้วย
ฝาแฝด
ตอนที่ผมอยู่ต่างประเทศจู่ๆแม่ผมก็ป่วยไม่สามารถไปทำงานได้ระหว่างนั้น ยาบำรุงของวัฒนเวชาก็เกิดเรื่องขึ้นมาทำให้มีคนเสียชีวิต ซึ่งคุณพัชระเป็นคนดูแลทุกขั้นตอนการผลิตตั้งแต่คิดค้นสูตรยาจนไปถึงอนุมัติออกจำหน่าย คุณอเนก ผู้จัดการฝ่ายบัญชีของบริษัท ให้ข้อมูลที่ผิดพลาดเกี่ยวกับสาเหตุของโรคกับเหยื่อ ทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าเหยื่อเสียชีวิตเพราะอะไรนั่นหมายความว่าเขาสมรู้ร่วมคิดกับคุณพัชระ แน่นอนครับ ผมไล่คุณออก
ศาลที่เคารพ เราจะปล่อยพยานที่ไม่มีความรู้เรื่องยาแบบนี้มาพูดอะไรเรื่อยเปื่อยในศาลไม่ได้นะครับ
จำเลยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นมาพูดอะไรก็ได้นะ กรุณาอยู่ในความสงบด้วย เชิญนั่ง ทนายโจทก์ศาลเห็นด้วยกับจำเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยดิฉันขอระบุพยานเพิ่มเติมและนำผู้เชี่ยวชาญที่เคยทดลองยานี้ ขึ้นเบิกความเพื่อเป็นพยานต่อจากพยานปากนี้ด้วยค่ะ ขอศาลได้โปรดอนุญาต
งั้นก็เชิญพยานที่ว่าเข้ามาในห้องพิจารณาหน่อยศาลจะขอสอบถามและเตรียมยื่นคำร้องเข้ามาศาลจะดูความจำเป็นและเหตุผล
BUGABOOINTER